สวัสดียามแลงนะครับเด้อ พาพี่น้องทอดไข่ ทอดไข่กับไอ้ปลาแดกบอง ไอ้ที่ซื้อมาน่ะ บ่เบิดง่ายดอก กินได้เป็นอาทิตย์พุ้นนะ ข้าวเหนียว พากันแหนงกินข้าวเนาะ ข้าวใหม่ๆ ไข่ก็ได้ หมาก็ออกไป เฮ้อ เกือบเข้มเลย ใส่น้ำมันหอย บัวแบบมันจะบ่เข้ม เข้มเป็นกันต่อ แซ่บเลย แล้วใส่ตู้เย็นไว้ เกือบเดือนหมดแล้ว บ่ได้คุยนะ จำ มันไม่น่าจะคุยหรอก จำห้าม <laughs> เกือบเข้ม บ่ได้กิน ได้ซอยจุซอยหยังให้เบิ่งดอก เนื้อบ่สดแถวนี้ แต่เขาว่ามีหม่องหนึ่งสดอยู่ เดี๋ยวผมไปเบิ่งอยู่จักหน่อย แซ่บเลย ใหม่ๆ เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดต้มปากหนมปากหนาว คืออยากอยู่ อยู่ไสวะ เมนูต้ม เมนูอ่อม เมนูหยังไปกินได้อยู่ ก็กินได้เบิดล่ะว่า แต่หาเมนูไอ้ซอยจุ๊ซอยหยังนี่ ผมมาซอยโอ้ย เนื้อเนี่ย มาก้อย ก้อยอยู่ซุมื้อ ก้อย 40 ก้อยบ่เบิดผู้เดียว หาเนื้อใหม่ๆ บ่กินเหล้านะ ซุมื้อมันก็เลย พวกดิบพวกนี้ก็บ่ปานใด เข้าใจ จ่อยๆ จ่อยกินหลายกว่านี้ ไขมัน <laughs> หลายเรื่องเนาะ น้ำมันหอยนี่เข้มเลย ส่วนมากบ่ค่อยได้กินอิหยังจั่งซั้นดอก น้ำมันหอยพวกซีอิ๊ว ซีอิ๊วนี่บ่ค่อยได้กิน บ่ค่อยกินอะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเมนูผัดนะ ผู้เดียวมันเอง อาศัยว่าเอาง่ายๆ มักแต่ปิ้งย่างเลย ทอดอะ เอา ไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ